ครับพี่น้องตัวแม่ท่านยอมครับ แน่ๆเอา ตายคือตีกันเนาะบ้านนี่พี่น้องเอ้ย สวัสดีครับผมพี่น้องครับ พบพ้อกันกับบ่าวอีสานสายล่าแล้วครับมื้อนี้ กับ วิธีการ ว่าสิเพาะนกนะครับผมมื้อนี้ นี่ก็เป็นเจ้ารวยครับนกต่อดินนะครับผมสายต่อดิน ก็ได้เชลยประมาณ 16-17 ตัวเนาะพี่น้องเนาะนกปีกัวครับ เป็นนกฝึกอยู่นะครับผม ผมลองเอาเข่าคูกันเบิ้งนะครับผมเอากรงมาเทียบกันไว้นะครับเป็น เวลาประมาณ 3-4 มื้อแล้วครับ เจ้ารวยนี่ก็เรียกตัวแม่ครับกระดิกปีกอยู่เบิดมือครับผม บ่ฮู้ตัวแม่สิมักบ่นะครับ ตัวแม่ก็เป็นนกหลิ่วตันครับผมเป็นสายของพี่อ้ำนกเขาใหญ่นะครับ ที่พี่อ้ำเพิ่นส่งมาให้ผมตั้งแต่ โอ้ น่าจะปีกว่าแล้วครับ โดนเติบแล้วครับ ที่แรกนึกว่าเป็นตัวผู้ครับบ่แม่นครับเป็นตัวแม่นะครับผมเห็นมันไข่เทียนึงแล้วครับ เลยลองเอาเทียบกันไว้นี่แหละครับ4 มื้อครับผม บาดนี้ก็สิเอาลองเอาเขากรงร่วมเบิ่ง กรงผสมเบิ่งนะครับผม ว่าสิได้ผลบ่นะครับผม เจ้ารวยครับนกกุกหนึ่งตัวนี้เป็นนกหลิ่วตันนะครับคาล้มครับผม เสียงใหญ่คือกันครับ ลูกออกมาบ่ฮู้ว่าสิเป็นเสียงใดนะครับผมก็น่าจะเสียงใหญ่นะครับ เจ้ารวยก็เสียงใหญ่ตัวนี้ก็เสียงใหญ่ครับ ก็สิแขะแน่อยู่ครับผม นี่ครับนกตัวเมียครับหลิ่วตันครับผมคาล้มครับ สายของพี่อ้ำครับ ตัวนี้เป็นนกต่อดินครับสายภาคใต้นะครับผมก็บ่รู้ว่ามันเป็นสายใดหรอกแต่ว่ารู้แต่ว่ามันเป็นนกต่อดินนะครับสายต่อดิน เดี๋ยวบ่าวอีสานสิลอง เอาเขากรงผสมเบิ่งนะครับผมเพื่อได้ทายาทของมันนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงนกเริ่มมันก็ต่อยากเนาะก็เลยสิผสมไว้เบิ่งนะครับถ้าได้ลูกมันจะคู่จักหยังนะครับ เดี๋ยวรอเบิ่งนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่าวอีสานสิเอาไปเขากรงผสมครับ หลังจากที่เอาเทียบกันไว้ประมาณ4 มื้อครับนี่แหละมื้อที่4ครับ นี่แหละเนาะ เห็นมัน ก็ใส่ขนใส่หยังหาตัวผู้อยู่ครับตัวนี้ก็กระดิกปีกเบิดมือครับรอ เดี๋ยวสิเอาเขาเบิ่งนะครับผม ว่าเป็นจั่งใดเนาะ เดี๋ยวขอถือไปหม่องกรงที่ว่าสิผสมกันครับผมสักครู่ครับ นี่ครับอาการเนาะ อาการมันเคลียร์ขนอยู่ครับ เดี๋ยวสิลองเอาเข้ากันเบิ่งนะครับว่าสิเป็นจั่งใดครับ เจ้ารวยก็มันก็เรียก 3-4 มื้อแล้วพี่น้อง เรียกตัวแม่มา 3-4 มื้อแล้วครับ บ่รู้สิคือบ่ โอ้ครับนกหลายครับอยู่นี่เป็นบ้านของบ่าวอีสานเองเด้อครับผม โอ้ครับ นกกำลังคึกครับนกหลายเด้เดี๋ยวบ่าวอีสานสิพาชมน้ำเนาะชมนกอยู่ในค่ายน้ำครับ หลายตัวครับแปร50นะครับผม เดี๋ยวนี้เยอะเลยครับนก ช่วงนี้บ่ค่อยมีคน นั่นเนาะบ่ค่อยมีคนซื้อครับ เลยหลายอยู่ครับผมเดี๋ยวบ่าวอีสานสิถ่ายให้เบิ่งน้ำนะครับทั้งนกรวมทั้งนก แยกไว้แล้วนะครับนกช้ำนะครับ นี่ครับอาการเนาะ แม่นสิคืออยู่บ่พี่น้อง บ่าวอีสานเทียบไว้ 3-4 มื้อครับ ก็เบิ่งจากช่องอาจารย์หลายๆท่านเพิ่นล่ะครับ โหนครับ โหน นั่น ตัวนี้มีอ่างคือกันครับนี่ นกอ่างบ่าวอีสานเก็บไว้อยู่กับมีนะครับ เสียงดีๆทั้งนั้นแหละครับบ่าวอีสานสิคัดเสียงครับส่วนมากเนาะ นี่ครับเบิ่ง นี่ครับเจ้ารวยครับ ก็พอมีผลงานแหละครับแต่ว่าก็บ่ทันได้เก่งนะครับ เชลยที่มันได้ก็มีแต่โตก็ห่วยว่ามันคู่อ่างหยังไปจั่งซั้นล่ะพี่น้องส่วนหลาย คารมดีๆไปจั่งซั้น ให้เชลยดีครับตัวเจ้ารวยนี่ เก็บเชลยให้มีแต่ตัวดีๆครับ ขึ้นไว้พร้อมนะครับเชลยของเจ้ารวยนี่ หมู่ใดเจ้าเลี้ยวเอาบ่ได้ก็ส่วนมากก็เจ้ารวยไปเอาครับ ตัวแม่หลิ่วตันนะครับผม เสียงกลางไปใหญ่ล่ะพี่น้องก็บ่ถือว่าใหญ่แฮง มีเรียกคำคู่คำครับตัวแม่เนาะ เจ้ารวยกับคาล้มมงไปห่วงครับ ไว้ครับนกเจ้ารวยครับ แต่ตัวนี้บ่ไว้หรอกครับคาล้มปลาอยู่พี่น้อง เดี๋ยวสิเอาใส่กันเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดสิได้ทายาทบ่เดี๋ยวไปหม่องกรงผสมครับ นี่ครับผมกรงผสมเนาะก็เฮ็ดหั่งไว้แล้ว ที่แรกผมผสมมัน นกที่ว่า ตัวผู้มันตาบอดครับ แล้วตัวเมียก็ริ้วหอยครับตัวหนึ่ง บัดนี้มันบ่เข้าคู่กันจักเที่ยครับผมมันบ่มักกันนะครับบอกง่ายๆก็เลยจับออกแล้วครับ ทีนี้ก็เลยเทียบเจ้ารวยครับ เจ้ารวยนะครับกับตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตจับตัวเมียนะครับออกมาใส่ไว้ก่อนนะครับผม บ่าวอีสานสิเฮ็ดตามความรู้สึกนะครับผมเพราะว่าบ่มีผู้ใดบอกครับ เบิ่งตามคลิปตามหยังของอาจารย์เพิ่นหลายๆท่านอยู่ครับเห็นเพิ่นเฮ็ดจั่งซี้แหละก็เลยเฮ็ดตามเพิ่นครับผม เดี๋ยวขออนุญาตถอดอันขาออกนะครับผมเพราะว่ามันเป็นผมมัดขาไว้นะครับสุดโตเลย เดี๋ยวสักครู่เด้อพี่น้องเด้อขอเอาตัวเมียเข้ากรงก่อนครับ นี่ครับผมตัวเมียว่าเขาไปแล้วเนาะ หลิ่วตันครับได้ตัดสายรัดขาออกเลยครับผมมันแก่บ่ออกครับ ตัวเมียหลิ่วตันนะครับผม นี่แหละ เราสิลองปล่อยเจ้ารวยเข้าไปครับบ้านนี้ ไว้เป็นยังไงครับเราขออนุญาตจับเจ้ารวยนะครับผมเพราะว่า ต้องได้ ตัดสายรัดขาออกน้ำขึ้นกันนะครับผม นี่ครับเจ้ารวย นกปีกัวครับ ปี4 เดือนนะครับ เอาเดี๋ยวลองเบิ่งพี่น้องว่าจะได้ทายาทนั้นบ่รอติดตามเบิ่งครับผมสักครู่ครับ นี่ครับพี่น้องครับเจ้ารวยครับจับออกมาแล้วครับผมโอ้ตัวยางไงครับ จับกับโบหุ่มครับผม ไปลูกไป เป็นไงครับ เขาแล้วครับเขาคู่แล้วครับผม เจ้ารวยกุกหนึ่ง นกต่อดิน กับตัวเมีย หลิ่วตันครับ สายของพี่อ่ำนะครับผม สายนกต่อพะเนียดนะครับ สายขันเหมือนกันแหละครับผมบอกง่ายๆก็ลองลุ้นเบิ่งนะครับผมว่ามันสิ ได้โตได้ลูกมันบ่นะครับ จับบางหันกับเจ้ารวยก็ตกใจแน่ครับผม เจ้ารวยนี่มัดขาไว้ครับนิดนึง พอมันชินนะครับผมคันสิเอาออกเลย ถ้าจะอยากเอามันไปต่ออีกก็สิ มันสิบ่ชินนะครับ เดี๋ยวลุ้นเบิ่งเนาะ อาหารมันก็บอกว่าใส่หัวอาหารไก่น้ำจักหน่อยครับผมก็เลยเอาหัวอาหารไก่ใส่เข้าไปน้ำครับ ข้าวเปลือกกับหั่งเนี่ยพี่น้องบ่มีหยังหลายครับ เดี๋ยวเอาหินมาน้ำครับจักหน่อย เดี๋ยวสิไปหาหินที่หลังครับ เดี๋ยวขออนุญาตมัดไว้ครับผมเดี๋ยวเบิ่งปฏิกิริยาจะเข้าครับว่ามันสิเป็นยังไง ครับพี่น้องตัวแม่ท่านยอมครับ แน่ๆเอา ตายคือตีกันเนาะบ้านนี่พี่น้องเอ้ย จังไดเนาะรวยเอ้ย เป็นตะคือบ่ล่ะพี่น้องที่นี่ เห็นกระดิกปีกเรียกนึกว่ามันมักบ่แม่นติพี่น้อง ตัวเมียก็ยังบ่ยอมครับ มันคือจิกกันวะ โอ้พี่น้องผมมือใหม่ดีครับบ่รู้วิธีดอก จักสิเฮ็ดจั่งใดนะครับจั่งใดพี่น้องท่านใดเคยก็ หรือว่ามีวิธีดีๆก็บอกบ่าวอีสานแหน่เด้อครับผมคอมเมนต์บอกนำแหน่ครับ ที่มันตีกันเพราะหยังนะครับ หรือว่ามันบ่มักนะครับ มันจิกตัวเมียครับผมว่าหั่น นั่น ตายเฮ็ดจั่งใดล่ะครับทีนี้ คือเป็นจั่งซี้ครับพี่น้อง เราบ่าวอีสานสิลองเอาใส่ไว้นะครับจักมือสองมือครับ ถ้ามันตีก็น่าจะบ่ผ่านครับน่าจะได้เอาออกครับผม เฮ้ยอย่าตีแม่ลูก หาตัวเมียให้เด้นี่ สิตีจั่งใดตัวแม่เด้นี่ โอ้ตายแท้พี่น้องแบบนี้ ผมเฮ็ดบ่ถูกวิธีหรือจั่งใดบุนี่ เดี๋ยวจั่งใดเอาไว้นี่ก่อนพี่น้องเนาะ จักมือสองมือครับ หามันยังบ่ทันได้มักกัน เดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะครับผม ข้าวอาหารใส่ไว้แล้ว เดี๋ยวบัดนี้บ่าวอีสานสิพาเบิ่งนกครับเชลยใหม่ครับ คนตรงนั้นคันแล้วครับกรงแรกครับ กรงแรกครับเสียงกลางไปใหญ่ครับผม กรงแรกเลยครับ เสียงกลางไปใหญ่เนาะ นั่น กุกหนึ่งครับ ขันโยนนี่ บ่าวอีสานเน้นตัวมัน นี่อีกตัวหนึ่งครับนี่ขันคือกันครับ กรงที่3ครับ ตัวนี้คาลบเหมือนกันครับ ตอนนี้มันจ่อกันครับผมมันก็เลยบ่หาววันใดครับนกไม้ หาลังโตกับแปรหอดขวบเลยล่ะพี่น้อง บ่าวอีสานก็ขายไปน้ำเอามาใส่ไว้น้ำแหน่คือเก่าล่ะครับผม บ่ให้มันว่างครับพี่น้อง หลายโตครับนก อยู่ทางในเฮียนอีกก็หลายครับ นี่ก็นกเชลยครับนี่ นกเชลยนี่อายุดีอะเด้ครับ นี่เป็นนกเชลยที่อยู่บ้านบ่าวอีสานนี่แหละ ที่ต่อได้อยู่บ้านบ่าวอีสานเองเนาะ นกหลายครับนี่ แต่40ตัว50ตัวหมดแล้วครับทั้งเบิด คันบ่ว่าหลายกว่านั้นเนาะบ่าวอีสานบ่ได้นับดีๆครับ นกพวกนี้ก็ยังนกใหม่ครับยังบ่ทันได้ฮอดขวบครับผม นี่ครับ นี่ครับมันบ่ทันได้หาวดอกพี่น้องนกมันอยู่ไกลกันโพดนะครับ บ่าวอีสานเฮ็ดเถิบกำลังสิย้ายไปล่ะพี่น้องเดี๋ยวบัดนี้ สิบ่ให้มันอยู่ไกลกันเกินไปนะครับ มันนานขึ้นครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกครับผมสักครู่ครับผลอีกกรงหนึ่งเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ เบิ่งปฏิกิริยาของบักนี่ก่อนครับนี่บักรวยนี่ มันสิตีตัวแม่อีกบ่ นี่ครับพี่น้องครับนกหลายอยู่ครับ อยู่นี่หา6ตัวครับผม นกได้มาตั้งแต่บ้านเมียครับ ที่บ่าวอีสานไปต่อกับบ่าวเตยนะครับ ทั้งเบิดเลยครับอยู่นี่ หลายอยู่ครับ ทั้งตีกันครับขนหล่อนเบิดเหรอ ข้อขนข้อหล่อนครับ ตีกันซุมือครับผม บ่มีกรงสิไว้ครับ ถ้าพี่น้องสนใจก็โทรมาหาบ่าวอีสานได้นะครับผม หามักครับ โทรมาคุยก่อนได้ครับ บ่มักบ่ว่ากันนะครับผมโทรมาถามได้ครับโทรมาเล่นน้ำได้ครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งอีกกรงใหญ่ครับ นี่ครับนกที่ว่าเอาผสมที่แรกมันก็ตีกันคือกันครับผมนี่ตัวผู้ครับ เป็นนกที่ว่า สายของพี่อ่ำคือกันครับ มันตาบอดครับตัวนี้ ถือแมวครับผม นี่ก็นกชวา นี่แหละครับนกมูนี่หอดขวบแล้วล่ะพี่น้อง กำลังสิฝึกนี่ตัวที่ว่าฝึก ได้อยู่นี่ครับหลังบ้านนี่ครับ ตัวนี้แหละครับผม ที่ได้เชลยมือนั่นครับเขาเพนียดเทียแรกเนาะ นี่ก็ตัวแม่ครับคู่กันกับเจ้ารวยครับผม ท่านได้หาตัวผู้ได้ครับ ว่าสิลองเอาเจ้าเลี้ยวเบิ่งมันจะเป็นยังไงครับ เอาล้อลุ่นเบิ่งครับเบิ่งเจ้ารวยก่อนมันบ่เป็นตะคือพี่น้องมันตีกันกับตัวแม่ นี่ก็เชลยครับ ที่ว่าต่อได้อยู่บ้านเมียครับไปที่ไปกับบ่าวเตยครับ เพิ่นก็ซื้อไปแน่ครับเหลือซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง มีคู่อ่างอยู่ครับอยู่ในนี่2ตัวครับ นอกนั้นก็เสียงดีๆทั้งนั้นล่ะพี่น้องคาล้มแน่ เป็นธรรมดาครับผม คาบางตัวก็ลงมาคู่ซื่อๆครับเฮาบ่ฮู้ว่ามันมีคาล้มบ่นะครับ นี่ครับหลายเมียโตงามครับอยู่นี่บ่ตีกันครับกรงใหญ่ บ่ค่อยตีกันครับขนงามครับ นี่แหละเนาะตามนี่แหละพี่น้องเบิ่งเอาครับ ตัวใหญ่ๆงามๆเลยครับผมลายทีๆเสียงดีๆครับทั้งนั้น นกก็อายุดีแน่เลยพี่น้อง 2-3 เดือน4 เดือน อยู่ในนี่เบิดครับ นี่แหละครับโอ้งามอยู่ ตัวนี้ทายคนเป็นคนบ้านแล้วครับงามเลยครับตัวนั้น นี่ครับหอยเต็มเลยครับนกหอดขวบหลายนะครับ พาเบิ้งครับผม ให้เบิดสุดโตครับ นี่ครับพะเนียด นี่เจ้าเลี้ยวครับทายขนครับผมบ่หาวครับช่วงนี้ กำลังทายขนครับ ขนหางก็กำลังออก พุ่นละพี่น้อง ช่วงว่านเขาพุ่นละจังสิได้เล่นครับเจ้าเลี้ยว นี่ครับ นกต่อตัวหลักครับ นกพะเนียด กำลังทายขนครับผม นี่แหละนกไม้ นกไม้ครับ นกไม้ครับผม แยกไว้นะครับโอ้แฉะ นี่ก็อีกตัวหนึ่งครับหอดขวบแล้วครับนี่ตัวนี้ กำลังทายขนด้วยกันครับผม ลองเอาเขาพะเนียดกับคันด้วยครับ ทายขนปีกกับสากอยู่ครับขนหางกับว่าในสุดอยู่ เหมือดแน่ขออภัยครับผม นี่ก็นกไม้เบิดครับ นกอายุดีว่ะแหละ ทั้งนั้นแหละพี่น้อง เห็ดเถิบไม้ครับก็ผู้เฒ่าหัวตะแล้วเนาะ นี่ก็เจ้าเล่ครับนี่ เจ้าเล่บ่หูเป็นหยังครับ หลังจากที่ได้นกเชลยตัวที่สองมันก็หลบไปเลยครับผม บ่ค่อยสู้ครับ เดี๋ยวมือคันมือบ่คันจักเป็นจั่งใดบ่พี่น้อง นี่แหละครับเจ้าเล่เนาะ ที่ว่าได้เชลยแล้วสองตัวครับนกฝึกกำลังสิเก่งแล้วล่ะพี่น้องแต่ว่า ไปได้เชลยตัวที่สองบัดเป็นลบๆนะครับ เป็นบ่สู้นกไปเลยครับบ่ฮู้เป็นหยัง ก็แย่อยู่ครับ ใจบ่ถึงครับนกใจบ่ดีปานใด นี่ก็นกไม้อะพี่น้อง มันมีกรงว่างเรามาใส่ไว้ครับ ลายแน่นๆหนาๆงามๆทั้งนั้นแหละพี่น้องบ่าวอีสานต่อได้นะครับ สนใจโทรมาหาบ่าวอีสานได้ครับผมแบ่งครับ ตัวนี้หลิ่วตันครับหอดขวบแล้วครับแต่ยังบ่ขึ้นเลยครับผม เลี้ยงไว้เป็นสิริมงคลครับผม หลิ่วตันเสียงหน่อย นี่ครับ หลิ่วตันครับผมเสียงหน่อย เดี๋ยวไปเบิ้งอีกครับผม ไปเบิ้งอีกครับมีอีกเด้พี่น้อง หลายครับนก อยู่พี่ก็มีครับ นี่ครับนกหอดขวบแล้วครับตัวนี้ เอาขึ้นใส่เพนียดขันแล้วครับ เสียงใหญ่ตัวนี้ นี่ก็เสียงกลางครับ พายขนบานแล้วล่ะพี่น้องสิหอดขวบแล้วครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็ ต่อได้กับเบาเตยครับช่วงเขาเหลืองครับนี่ มีอ่างครับ ตัวนี้ เสียงหน่อยครับมีอ่าง ตัวนี้ก็คันแล้วพี่น้องคันแล้วครับ นกไม้ครับ5-6 เดือน ขันแล้วกำลังสิทายขน ลายทีๆทั้งนั้นล่ะพี่น้องนก งามๆเนาะ นี่ครับตัวนี้ก็ เสียงกลางไปไงครับขันโยนเพาะแต่ว่ายังบ่ทันได้เชื่องเลยครับผม ท่านได้ทายขนอยู่ตัวนี้ นก 6-7 เดือนเท่ากันครับ ตัวนี้สิเขาควบแล้วครับนี่ทายขนเรียบร้อยครับนี่ แต่บ่ทันได้เรียบร้อยหรอกแต่ว่าทายเริ่มทายแล้วครับนี่ขนหางก็ทันได้สุด กุกหนึ่งครับตัวนี้ขาล้ม ตัวนี้เสียงดีขึ้นครับ ตัวนี้เสียงน้อยครับนี่ 3-4 เดือนนะครับนี่ นี่แหละ โอ้ย้อนแสงครับผม นี่แหละครับผมนกลายอยู่ แค่40-50พุ่นละ ก็มีซ้ำเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ ให้เบิ่งซ้ำนี่ล่ะพี่น้องสนใจยังไงก็ โทรมาเล่นน้ำบ่าวอีสานได้ครับผม นกอายุหรือว่านกไก่แล้วนกไก่จิพ่อฝึกหรือนกเชลยก็มีนะครับผม โทรมาได้ครับ สอบถามได้นะครับ บ่ซื้อบ่เป็นหยังครับผม โทรมาคุยมาเล่นได้ครับหามักเนาะ นี่แหละครับผมนกตัวนี้ท้ายขนเรียบร้อยแล้วครับนี่ หางก็ยาวแล้วเหลือแต่ขึ้นครับทาขึ้น ตัวนี้น่าจะ ได้ช่วงเขาเหลืองแล้วครับตัวนี้ นี่แหละครับ นกหลายอยู่ครับผม ตัวใดต่อมาได้ก็เพิ่นบ่มักก็บ่าวอีสานก็มาใส่ไว้จังซี่แหละครับอันถือตัวมันคือก็ข้าวเดียวขึ้นข้าวเดียวขึ้นครับผม ถือตัวบ่คือก็ปล่อยไปนำล่ะครับปล่อยหลายอยู่เด้พี่น้องเห็นบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งซื่อ ปล่อยหลายเพราะว่าบ่าวอีสานบ่เคยกินครับ ตัวใดบ่คือก็ปล่อยอย่างเดียวครับผมบ่ขาบ่กินนะครับ ตามนี้เนาะพี่น้องเนาะ มีส่ำนี้แหละครับผมนก การนี้แหละเถิบก็เฮ็ดใหม่เฮ็ดเฮียนใหม่ครับผม ช่วงว่างหันก็เลยบ่ค่อยได้ออกตัวครับ จักหน่อยพุ่นละพี่น้องถ้าเพิ่นว่านเขาพุ่นละ เดี๋ยวพ้อกันแน่นอนครับผม ฝึกนกใหม่นำครับ นี่ครับตัวนี้ก็สายของพี่อ่ำครับมันนั่นตาบอดครับสองกุกเสียงใหญ่คาล้มครับ ได้เชลยสองตัวเองมาอยู่กับบ่าวอีสานเอามาฝึกต่อดินครับถือแมวครับ ก็เลยตาบอดครับเสียดายอยู่ แต่ก็ขันดีคือเก่าครับพี่น้องแต่ว่าเอาผสมบัดตีตัวแม่ครับตีแต่ตัวแม่ นี่แหละครับเนาะนก กงร่วมกับหลายครับผมพร้อมที่สิคันแล้วก็มีครับ เห็นคู่ใส่กันเรื่อยล่ะ นี่เนาะนกโอ้หลายพี่น้อง ค่าอาหารก็ ตกเดือนละหลายอยู่ครับ เพราะว่าให้อาหารสุดโตครับผม ชาวอีสานให้อาหารสุดโตครับต้องให้เขาได้กินแบบ คือจังเขาอยู่ป่าครับผม เนี่ยตามนี่ล่ะพี่น้อง ตัวใดคือก็ เอาขึ้นมาไว้ล่ะพี่น้องลายหนาๆที่ๆทั้งนั้นล่ะพี่น้องงามๆเลยครับ เบิ่งเอาโลดนะครับแต่ละตัว เสียงดีๆทั้งนั้นล่ะพี่น้องรับประกันเรื่องเสียงครับ คาล้มนี่ยังว่ากันอีกเทีนึงนะครับ นี่ครับผมตัวนี้ก็เริ่มทายคนแล้วครับ ตัวนี้นกไม้อยู่ครับผม 2-3 เดือน นั่นก็นกไม้ครับ หาลังโตก็นิ่งหาลังโตก็ท่านได้นิ่งเนาะ นี่ครับตัวที่มันขันมาหัน สนับปีกที ตึบๆนะครับผมขัดไว้ใส่กรงไว้ สนับปีกงามทูโตพี่น้องม่องห่วงครับ ที่บ่าวอีสานขัดไว้นะครับผม นกอ่างนกหยังกับมีหลายครับโทรมาถามได้ครับผม นี่แหละเนาะเยอะนะครับเสียงหน่อยเสียงกลางเสียงใหญ่โทรมาถามบ่าวอีสานเบิ้งนะครับตามสเปค เดี๋ยวจัดให้ครับผม นี่แหละครับอันนี้เชลยของบ้านบ่าวอีสานนะครับบ่แม่นบ้านเมียครับ มีกรงเดียวเนี่ยแหละครับ เชลยอยู่นี่ครับ บ้านนี้ เป็นไดโอ้บ่เป็นตะคือหรอกพี่น้องเจ้ารวย ไล่ตีตัวแม่ครับ บ่คือหรอกครับเดี๋ยวสิเอาไว้จัก 2-3 มื้อถ้าบ่นั่นก็แยกออกคือเก่าครับผม บ่ได้หรอกมันตีมันบ่เซิงครับ <laughs> เอ้าคลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจังอัปเดตเบิ่งครับว่าเป็นจั่งใดเดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งอีกนะครับผมเจ้ารวยครับ สิได้ทายาทมันบ่กับตัวแม่หลิ่วตัน แต่ที่แน่ๆผมว่าทรงบ่คือครับตีกันครับผม ไล่ตีตัวเมียครับ บ่ผ่านครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอบบุญขอบคุณครับที่เขามารับชมนะครับผม ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวอีสานนำเด้อครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้เนาะขออวยพรให้พี่น้องทุกท่านครับที่เขามารับชมจนว่าจบคลิปครับผม ก็ขออวยพรให้อย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมร่ำรวยเงินทองครับคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกสิ่งทุกประการครับผม ขอให้มีความสุขทุกๆท่านครับผมสำหรับมื้อนี้บ่าวอีสานขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ